และแล้วมานูเอล อูการ์เต้ก็ออกมาเปิดเผยจนได้ว่าสามนักเตะของแมนยูในชุดปัจจุบันเนี่ยใครเป็นพ่อสื่อที่ชักชวนให้เขาย้ายมาร่วมทีมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและรวมไปถึงอดีตกองหน้าของแมนยูก็ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของอูการ์เต้ว่าทำให้เขานึกถึงรอยคีนกันเลยทีเดียวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปแต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับล่าสุดกองกลางตัวรับคนใหม่ของแมนยูอย่างมานูเอลอูการ์เต้ก็ออกมาเปิดเผยว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาเล่นให้ทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัวรวมแล้ว ห้าสิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยอูการ์เต้ได้มีการพูดคุยกับนักเตะแมนยูถึงสามคนด้วยกันรวมไปถึงเหตุผลที่ทำให้เขาตกลงย้ายมาที่นี่ซึ่งอูการ์เต้บอกว่าเหตุผลแรกที่ผมเลือกย้ายมาก็คือประวัติศาสตร์เพราะเราทุกคนรู้ดีว่ายูไนเต็ดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก่อนที่ผมจะมาที่นี่ผมคุยกับบรูโน่และลิซันโดเยอะเลยแล้วผมก็คุยกับเปเยสที่เยอะมากด้วยเขาบอกผมหมดทุกอย่างทั้งบรรยากาศในวันแข่งขันที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งมันยอดเยี่ยมมากๆกับการได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมที่มีตำนานนักเตะมากมายลงสนามผมตั้งตารอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้แต่ผมก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่มากๆแต่ผมก็พร้อมสำหรับมันผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแฟนๆส่งข้อความมาหาผมนับตั้งแต่มีรายงานข่าวออกมาตอนแรกผมคิดว่าแฟนๆสมควรได้เห็นสโมสรคว้าแชมป์และนั่นคือสิ่งที่เราหวังว่าจะประสบความสำเร็จใช่เลยอูกาเต้แฟนบอลเนี่ยรอกันมานานและเชียร์กันขนาดนี้ทีมงานหลังบ้านให้การสนับสนุนเอริกเทนฮากขนาดนี้แล้วแชมป์มันต้องมาส่วนหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนยูก็ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของอูกาเต้ที่ได้ลงตัวจริงเป็นเกมแรกให้กับทัพปีศาจแดงในศึกคาราบาวคัพเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าทำให้เขาหวนคิดถึงสมัยที่สโมสรมีรอยคีนเป็นพลังขับเคลื่อนในแดนกลางโดยซาฮาบอกว่าผมสามารถมองเห็นความเหมือนระหว่างอูกาเต้กับรอยคีนซึ่งคีนจะมอบการเข้าปะทะที่เกรี้ยวกราดมากกว่าและสื่อสารผ่านทางภาษากายตลอดเวลาซึ่งมันเป็นแม่แบบของนักเตะคนอื่นๆมันเป็นทักษะสำคัญที่ยูไนเต็ดต้องการในแดนกลางมันคือความเข้าใจจังหวะของเกมและการเล่นที่แข็งแกร่งอูกาเต้นำพลังขับเคลื่อนมาสู่ยูไนเต็ดอย่างที่พวกเขาต้องการสิ่งที่อูกาเต้ถูกคาดหวังคือการเอาชนะการเข้าปะทะและมันเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเดินเกมรุกโดยเหตุผลนี้ยูไนเต็ดจึงเซ็นสัญญากับเขาเขาลงเล่นแค่ ยี่สิบ นาทีในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันแต่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างโอ้โหยิ่งวันในคาราบาวครับนะลงเล่นกับคาเซมิโร่ กลางนี่แน่นตับเลย ซึ่งโดยส่วนตัวของพี่อ้นเองเนี่ยก็ไม่อยากให้อดีตนักเตะของแมนยูรวมไปถึงตำนานนักเตะของสโมสรเอามานูเอล อูการ์เต้ไปเปรียบเทียบกับรอยคีนสักเท่าไหร่นะมันไม่ดีเลยสร้างแรงกดดันให้กับนักเตะเปล่าๆปล่อยให้อูการ์เต้เนี่ยเล่นในสไตล์ของเขาในแบบของเขาตามฟุตบอลยุคสมัยใหม่ก็พอแล้วนะหลังจากนี้พี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวอูการ์เต้จะปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้ปรับตัวให้เข้ากับเข้ากับแผนการเล่นรวมไปถึงเพื่อนใหม่ได้ไม่ยากเลยเดือนสองเดือนมาแน่แค่นี้เด็กผีก็เห็นแววแล้วนะอ้าวคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่อูการ์เต้ได้คุยกับนักเตะแมนยูแล้วก็ตัดสินใจย้ายมาเรียบร้อยรวมไปถึงคำพูดของหลุยส์ซาฮาที่บอกว่าวิธีการเล่นของอูการ์เต้เนี่ยทำให้นึกถึงรอยคีนเห็นด้วยหรือเปล่าเด็กผีก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ